สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่องตอต้นชาแนล พี่น้อง มื้อวานมื้อก่อนเฮาหว่านข้าวแล้ว มื้อนี้ มื้อคืนนี่ฝนตกแบบแฮงพี่น้อง ก็เลยมาส่องเบิ่งไฮ่นา มาส่องเบิ่งนาเฮา ตอนนี้อยู่นาแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศข้างหลังข่อย ได้ไหมจ๊ะ บรรยากาศได้ไหม เสียงเขียดพี่น้องแบบหลาย แบบหลายโลด เดี๋ยวจะให้เบิ่งไฮ่นาที่เฮาหว่าน นี่จ้ะพี่น้อง น้ำท่วมแบบคัก มันสิเกิดบ่หมู่เจ้าว่า เอา ซอยข่อยเบิ่งแหน่ หมู่เจ้าว่ามันสิเกิดบ่ ข้าวเนี่ย เพีย คือตกคักตกแน่แท้มื้อคืน มื้อวานนี่ตกเบิดมื้อเบิดคืน ตกคักตกแน่ แต่ละพี่น้อง สิเกิดอยู่บ่เจ้าว่า ว่ามันสิได้หว่านใหม่ซะบ่หึ เพีย ท่วมเบิดเด้นี่พี่น้อง สิเป่งไปทางใดล่ะบาดนี้ หมู่เจ้าว่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางพี่น้อง ปวดเขียด เอ๊ะ เอ๋ กะจ๊ะกะจ๊ะกะจ๊ะ นะ แต่ว่าธรรมชาติดีเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติสวยมาก หญ้าแบบหลายโลดพี่น้อง เพีย เขียวชอุ่มแฮง ปู๊น ทางปู๊นก็จะเป็นนาพี่น้อง สุดไปทางปู๊นนา แต่ละพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าว่าจั่งใด มันสิพาย่างไปเบิ่งอัน เดี๋ยว บ่แม่นสิได้มาหว่านใหม่บ่พี่น้อง
เจ้าบอกกระจกปะ
โอ้ ยังสิไปเอาบอกกระจกอีกอยู่ แทนที่สิเอามาตั้งแต่แรก โทรให้อีเนียมติลาดเปลือง โทรให้อีเนียมอันขี่มา เดี๋ยวไปเอาจอบกันพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ โอเคนะจ๊ะ กลับมาแล้วพี่น้อง ไปเอาจอบ เพื่อที่จะมาเป่งน้ำ นี่แถวสาเฮา เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ น้ำท่วมบ่หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็หลายเติบอยู่ เอาจ้ะ นี่ อุ้ยเนี่ย โอ้ย ไม่ นี่พี่น้อง มากับสาวอีสาน ก็ยังเกาะ <laughs> มากับอีสานบ้านสาวจอยจ้ะพี่น้อง ช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปติดตามให้เพิ่นแหน่ เดี๋ยวเพิ่นสิอัพคลิปลงเร็วๆ นี่ล่ะ
คันแท้หน้าก็สิมันคันใหญ่
ก็สิป้านได้แต่ละอัน พุ้นนะพี่น้อง หมู่เจ้าได้ยินเสียงเขียดบ่ ตะกี้ก็แม่นมานอนนาเด้อพี่น้อง ตะกี้เถียงอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นี่เถียงอยู่นี่ แต่ว่าพายุเข้าแล้วบัดทีนี้เถียงมันก็พัง เฮาก็เลยบ่ค่อยได้มานอนนา ก็เที่ยวมาเอานะพี่น้อง เฮาตะหว่านข้าวมื้อวานนี่ จั่งใด๋เราจั่งว่าพายุเข้า พี่น้อง เบิ่งซอยกันนี่เป็นหยัง โอ้ย ยุง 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 เอากางเกงลงก่อน ยุงกัดพี่น้อง ยุงกัดข่อยพี่น้อง ข่อยจะมีหน้าที่มานั่งให้กำลังใจพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ฮ้อน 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 อ้าว ขนาดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยนี่ ก็ยังอ้าวแน่อยู่ กินข้าวแล้วบ่พี่น้อง พวกข่อยก็พากันกินข้าว เฮาแต่แล้วก็ลงมา ตอนแรกมาส่องเบิ่งนาก่อนซื่อๆ ว่าน้ำมันสิท่วมบ่ มาเห็นน้ำท่วมก็เลยพากันโง่ขึ้นไปกินข้าว เอาจอบลงมา มาเป่ง พายุเข้าหลายอยู่เด้ ทั้งประเทศลาวก็เข้าเนาะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าโพสต์กัน โอ้ย ยุง ทั้งบ้านเฮา ทั้งอีสาน ทั้งอุบล ทั้งอันนี้ก็ตกดี ตกเบิดมื้อเบิดเว็น โอ้ย จะเป็นตกดีตกคัก ฮ้อนพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอิหยัง พามาส่องเบิ่งนาซื่อๆ พี่น้อง เพราะบ่ค่อยได้อัพคลิปอะนะ ก็เลยว่ามานาก็เลยอัพให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากเห็นน่ะนะพี่น้อง มันก็สิบ่ทันงามปานใดเนาะพี่น้อง นา เพราะว่า
มันจะไปวะ
มาแต่ดินนั่นล่ะหนู มันบ่ทันได้เขียวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาตะหว่าน นี่นำนี่ตะกี้มีเห็ดเด้พี่น้อง เห็ดอันนั้น เห็ดยังก็ปึงอันเห็ดกลมๆ มัน เห็ดเผาะ เห็ดเผาะพี่น้อง นี่นำไฮ่นานะมันนี่ มาหาเก็บเอา คลิปนี้บ่มีสาระเด้อพี่น้อง
โอ้ย ดินแกนวะ
พามาเบิ่งนาซื่อๆ
ฟังหน่อย
ลงแล้วบ่ มันไหลบ่ บ่ทันได้สอดมันบ่
มันเป็นโน่นดินแกน
บ้านนี้ลูกสาวทำงานเด้อพี่น้อง เสียงเขียด พี่น้อง เฮาเป่งแล้วแล้ว <laughs> เฮาเป่งแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว มันเริ่มค่ำแน่แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่ยังจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนก็ครึ้มมา เนี่ยพี่น้อง มึงได้ล่ะ ฝนมันครึ้มมาอีกละ ก็น่าจะบ่ได้เป่งแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเนาะ มันก็น่าสิ อุ๊ย ก็น่าสิได้มาอีกหลายเทื่ออยู่พี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเบิดสุกดเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ ลากันไปแล้ว โชคดีมีชัย ปลอดภัยจากโรคโควิดเบิดสุขุสุคน สวัสดีครับ